ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 78 การจับ ย่อตัวบท พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะจับผู้ใดโดยไม่มีหมายจับไม่ได้ เว้นแต่ อนุ 1 เมื่อบุคคลนั้นได้กระทำความผิดซึ่งหน้าตามมาตรา 80 อนุ 2 มีพฤติการอันควรสงสัยว่าผู้นั้นน่าจะก่อเหตุร้ายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น โดยมีเครื่องมือ อาวุธ หรือวัตถุอันสามารถใช้กระทำความผิด อนุ 3 มีเหตุที่จะออกหมายจับบุคคลนั้นตามมาตรา 66 อนุ 2 แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอหมายจับได้ อนุ 4 เป็นการจับผู้ต้องหาหรือจำเลยที่หนีหรือจะหลบหนีในระหว่างถูกปล่อยตัวชั่วคราวตามมาตรา 117 ฎีกาสำคัญ เจ้าพนักงานตำรวจจับกุมจำเลยในขณะกำลังกระทำความผิดซึ่งหน้า โดยมียาเสพติดไว้ในครอบครอง จึงไม่ต้องมีหมายจับ เจ้าพนักงานแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ และแสดงบัตรเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้ดู จำเลยกลับวิ่งหลบหนีโดยถืออาวุธปืนสั้นติดตัวไปด้วย ครั้นนายร้อยตำรวจเอกทอและผู้เสียหาย ซึ่งวิ่งติดตามไปตะโกนบอกให้มอบตัว จำเลยก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้านเกิดเหตุ และพยายามดันปิดประตู ตามพฤติการดังกล่าว จึงมีหลักฐานตามสมควรว่าจำเลยน่าจะได้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ และมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนี กรณีจึงมีเหตุที่จะขอออกหมายจับจำเลยได้ตามป.วิอาญามาตรา 66 อนุ 2 ทั้งเป็นกรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอศาลออกหมายจับจำเลยได้ ประกอบกับการที่จำเลยถืออาวุธปืนวิ่งหลบหนีไปตามถนนสาธารณะซึ่งเป็นในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับใบอนุญาตและโดยไม่มีเหตุสมควร ถือได้ว่าเป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้า พยานโจทก์ทั้ง3กับพวก ซึ่งได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าพนักงานตำรวจให้จำเลยทราบแล้ว จึงมีอำนาจที่จะจับกุมจำเลยได้ แม้ไม่มีหมายจับตามป.วิอาญามาตรา 78 อนุ 1 อนุ 3 และถึงแม้ตามมาตรา 82 จะบัญญัติว่า ไม่ว่าจะมีหมายจับหรือไม่ก็ตาม ห้ามไม่ให้จับในที่ระโหฐาน เว้นแต่จะได้ทำตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยการค้นในที่ระโหฐานก็ตาม แต่การที่จำเลยกระทำความผิดซึ่งหน้าเมื่อถูกไล่จับแล้วหลบหนีเข้าไปในบ้านเกิดเหตุ เจ้าพนักงานตำรวจย่อมมีอำนาจที่จะเข้าค้นบ้านเกิดเหตุได้ แม้ไม่มีหมายค้นตามป.วิอาญามาตรา 92 อนุ 3 ได้ ร้อยตำรวจตรีซอเรียกตรวจรถยนต์ของจำเลยเนื่องจากเสียงเครื่องยนต์ดังผิดปกติจากรถทั่วไป เสียงดังคล้ายรถแต่งท่อไอเสีย และจากการตรวจสภาพรถทั่วไปของรถเบื้องต้นพบว่าท่อไอเสียของรถมีการเปลี่ยนแปลง โดยถูกตัดท่อพักเสียงออก และปลายท่อถูกปล่อยลงหน้าเพลา แตกต่างจากท่อไอเสียของรถยนต์รุ่นเดียวกันที่จะมีท่อพักเสียงและปลายท่อไอเสียออกจากด้านท้ายรถ อันเป็นความผิดซึ่งหน้าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 80 วรรค 1 ร้อยตำรวจตรีซอจึงดำเนินคดีแก่จำเลยได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นหรือหมายจับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 78 อนุ 1 การที่ร้อยตำรวจตรีซอออกใบสั่งงานดัดแปลงท่อไอเสียให้จำเลยไปชำระค่าปรับต่อพนักงานสอบสวนหรือชำระด้วยวิธีอื่นตามที่ระบุในด้านหลังใบสั่งภายใน 7 วันนับแต่วันที่ได้รับใบสั่งจึงชอบด้วยกฎหมาย เมื่อจำเลยไม่ชำระค่าปรับภายในกำหนด ร้อยตำรวจตรีซอสามารถกล่าวโทษจำเลยต่อพนักงานสอบสวนได้ การสอบสวนของพนักงานสอบสวนชอบด้วยกฎหมายโจทก์จึงมีอำนาจฟ้อง เจ้าพนักงานตำรวจเห็นจำเลยจำหน่ายเมทแอมเฟตามีนให้แก่สายลับ เมื่อเข้าไปตรวจค้นบ้านของจำเลยก็พบเมทแอมเฟตามีนอีก1เม็ดจึงเป็นการกระทำต่อเนื่องกัน เมื่อพบเห็นจำเลยจำหน่ายและมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย อันเป็นความผิดซึ่งหน้าตามมาตรา 80 จึงมีอำนาจจับจำเลยได้โดยไม่ต้องมีหมายจับตามมาตรา 78 อนุ 1